สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายนโดยประมาณคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้ายมาเป็นเกษตรกันค่ะ รวมทั้งหมด สาม ดวงนะคะ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวพุธ ความเป็นเกษตรนะคะ ในทางโหราศาสตร์ถือว่ามีความแข็งแกร่ง แล้วก็อานิสงส์ที่ดี ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นดาวที่มาจากภพเรือนอะไร ระยะเวลาในการให้ผลในแต่ละตำแหน่งก็อย่างที่คุณเห็นอยู่นี้ ดาวอังคารนะคะ จะส่งผลยาวไปถึง สิบสี่ กรกฎาคมโดยประมาณ จะถือว่าเป็นช่วงนาทีทอง หรือว่ามีตัวช่วยเข้ามาผ่อนจากหนักให้เป็นเบาก็ได้ และพอนะคะ เอาดาวทั้งหมดมารวมกันทั้งจักรราศี ก็จะออกมาเป็นภาพอย่างที่คุณเห็นอยู่นี้ สำหรับลัคนาราศีมีนนะคะ จุดเด่นของพวกคุณตอนนี้จะอยู่ที่ภพสหัชชะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะแน่นอนค่ะ ส่งผลในเรื่องของสังคมนะคะ การติดต่อพบปะผู้คนการประชาสัมพันธ์ การเจรจาต่อรอง เป็นช่วงที่การสื่อสารจะมีความน่าเชื่อถือ จะเข้ามากระตุ้นให้เกิดการขับเคลื่อนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างด้วยก็ได้ เช่นว่าเป็นเรื่องของการเดินทาง สามารถที่จะได้เดินทางตามแผนที่วางไว้ การถูกชักชวนหรือว่าชี้แนะให้ไปทำอะไรบางอย่างร่วมกันก็อาจจะมีเข้ามา ซึ่งดาวศุกร์นะคะจะมีความแข็งแกร่งเป็นเกษตร อยู่ในตำแหน่งนี้แล้วก็ภพมรณะ บางคนก็อาจจะมีลาภผลจากแดนไกล หรือว่านะคะได้ใช้ความรู้ความสามารถเก่าๆ เอามาก่อประโยชน์ให้เกิดอะไรขึ้นบางอย่าง หรือว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็จะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม ความพิเศษนะคะมันอยู่ตรงที่ว่ามีดาวเข้ามากลุ่มร่วมกันนี่แหละค่ะ ถ้ารวมดาวพุธก่อนที่จะย้ายนะคะ ก็คือห้าดวงนี่ถือว่าไม่ธรรมดา แน่นอนนะคะว่าจะต้องมีอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมด้วย ซึ่งจะส่งผลไปในทิศทางไหนเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน ดาวต่อไปนะคะที่จะเป็นเกษตรนั่นก็คือดาวอังคาร ดาวการเงินเป็นเกษตรก็ไม่มีอะไรมากค่ะ สิ่งที่พวกคุณสะสมหรือว่าทุ่มเททำมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็เหมือนเป็นการหยอดกระปุกออมสิน แต่ละคนมากน้อยจะได้ไม่เท่ากัน แต่ก็จะมาส่งผลดีให้เห็นอะไรในช่วงเวลานี้นะคะ และส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณกำลังมุ่งมั่นแล้วก็ทำอยู่ในปัจจุบัน จะส่งผลนะคะไม่ให้มีการขับเคลื่อนดีตามไปด้วย และสำหรับคนที่มีรายได้ประจำมีรายได้ทางเดียว ก็อาจจะมีลาภผลบางอย่างในอดีตที่ทำไว้นะคะ กลับมาให้อานิสงส์ความโชคดีได้ในช่วงเวลานี้ เช่นว่ามีเงินประกันครบกำหนด หรือว่าบางคนนะคะ คุณได้รับมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบใหม่ๆ มีรายได้เพิ่มไปจากเดิม และเกษตรดวงสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือดาวพุธ ดาวพุธของพวกคุณนะคะเป็นตัวแทนของหลักทรัพย์ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของการสร้างหลักฐานความมั่นคงบางอย่างของใครบางคนด้วยก็ได้ มีลาภผลที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเข้ามา และใครบางคนนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงเวลานี้ ก็อาจจะนำมาซึ่งการเอื้อประโยชน์อะไรให้กันบางอย่าง แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าจะมีทั้งที่เข้ามาส่งเสริม แล้วก็มีเจตนาอื่นแอบแฝง ยังไงก็ยังคงต้องระวังเรื่องของการคบคนนะคะ ถ้าดูคนออกมองคนให้เป็นจะเป็นประโยชน์กับคุณค่ะ เพราะว่าในบรรดานะคะมาตรฐานดาวที่พวกคุณมักจะได้ยินกัน เกษตรนี่ถือว่าสูงสุดแล้วนะคะ สำหรับสามภพเรือนนี้หนึ่งปีมีครั้งเดียว เดี๋ยวเราจะค่อยๆนะคะไล่ไปตามลำดับเหตุการณ์ ก่อนที่ดาวพุธจะย้ายนะคะในภพสหัสชานี้ก็จะมีดาวกุมร่วมกันถึงห้าดวง อย่างที่บอกไปนะคะว่าไม่ธรรมดา ในตำแหน่งนี้นะคะเราจะตีความแบบผสมดาวไปเลย ว่าจะเปรียบดาวห้าดวงนี้เป็นคนนะคะ มาดูว่าใครมาดีมาร้าย จุดที่อาจจะทำให้คุณสะดุดติดขัดได้บ้างนะคะ อยู่ที่ดาวอาทิตย์ เพราะว่าเป็นดาวที่เป็นตัวแทนมาจากภพเรือนที่เสีย นั่นก็คือภพอริ สำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ เราอยากให้คุณทราบข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมไว้ ว่าดาวอาทิตย์นะคะสำหรับลัคนาราศีมีน จะเป็นตัวแทนนะคะของการที่จะมีอุปสรรคปัญหาความท้าทาย ซึ่งดาวเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหน ก็จะเข้าไปสร้างความปั่นป่วนในภพเรือนนั้นๆ ทุกๆสามสิบวันก็จะย้ายนะคะ สิบสองราศีหนึ่งปีก็สิบสองเรื่องนั่นแหละค่ะ แต่ก็ถ้าไม่มีดาวคู่ศัตรูมาร่วมด้วย ก็จะถือว่าเป็นปัญหาจุกจิกทั่วไป ซึ่งสำหรับตำแหน่งนี้นะคะ ก็อาจจะมีบางคนนะคะ บางสถานะที่ทำเรื่องง่ายให้กลายเป็นเรื่องยาก สามารถเข้ามาได้หลายรูปแบบค่ะ แล้วก็โดยพื้นฐานนะคะ ในตำแหน่งนี้มีทั้งดาวพฤหัสดาวประจำราศีของคุณ แล้วก็มฤตยูนะคะ ที่เขาเป็นตัวกำหนดทิศทางหลักๆอยู่แล้วว่า คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายสภาพแวดล้อมบางแง่มุม ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ บางคนเป็นเรื่องของการทำงานก็ได้ อาจจะมีการขับเคลื่อนอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นไปได้นะคะ ที่จะมีการเดินทางที่บ่อยมากขึ้น หรือว่าได้ทำเอกสารข้อตกลงที่สำคัญสำคัญ เป็นสัญญาจ้างงานก็ได้ค่ะ ซึ่งจังหวะนี้นะคะ ที่มีดาวเข้ามากลุ่มร่วมกันหลายดวง คุณย่อมที่จะต้องมีทั้งงานหลวงงานราชค่ะ ที่ต้องเข้ามาจัดการ จากคลิปที่แล้วนะคะ ดูเหมือนว่าจะได้พักนะคะ จะได้ตั้งหลักตั้งตัวกันได้บ้างแล้ว หลังจากนะคะที่โดนรุมกันมาหลายๆเรื่องนะคะ ช่วงสงกรานต์ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีการกลับมาขับเคลื่อนเดินหน้ากันต่อ เป็นไปได้นะคะ ทั้งที่ตัวคุณตั้งใจขับเคลื่อนตัวเองกับเรื่องบางเรื่อง หรือว่าจากคนรอบข้างนะคะ จากปัจจัยภายนอกเข้ามาผลักดันบางอย่างก็ได้ สังเกตนะคะ จากตอนนี้ดาวประจำราศีของคุณดาวพฤหัส ถูกห้อมล้อมนะคะจากดาวอีกถึงสี่ดวง ต่อให้คุณจะอยากอยู่เฉยๆของคุณก็ตามค่ะ แต่เดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็จะเข้ามาหาคุณเอง ซึ่งเป็นตัวแทนนะคะที่มาจากทั้งเรื่องของคนในครอบครัว หรือว่าคู่ครองคนรัก ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคน อุปสรรคนะคะที่เข้ามาได้ทั้งในรูปแบบของบริวาร ลูกหลาน สัตว์เลี้ยง คนที่อายุน้อยกว่า อาจจะเข้ามาสร้างเรื่องยุ่งยากลำบากใจให้คุณได้ หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ โรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเข้ามารบกวน เรื่องราวต่างๆจากสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่มีโอกาสที่จะเข้ามาส่งผลกระทบบางอย่างกับคุณ เป็นอันรับรู้ได้นะคะว่าช่วงนี้พวกคุณอยู่ท่ามกลางการขับเคลื่อนตัวเองไปพร้อมๆกับการแก้ปัญหาบางอย่างด้วย แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ ดาวประจำราศีของคุณในตำแหน่งนี้มีความแข็งแกร่งนะคะ เป็นอุดมเกณฑ์ คืออานิสงส์ที่ดีที่ช่วยประคับประคองคุณให้รับมือกับสิ่งต่างๆได้เอง ซึ่งเกณฑ์ต่างๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการถูกโน้มน้าวชักชวน หรือว่าเป็นลักษณะของการชี้แนะ มีบุคคลที่สองที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นไปได้กับทุกเรื่องและก็ทุกสถานะค่ะ มีการติดต่อการประสานงาน การเจรจาต่อรอง หรือว่ามีเรื่องที่คุณกำลังวิ่งเต้นกันอยู่ก็ได้ หรือว่าเป็นการทำเอกสารสำคัญบางอย่างนะคะ และที่สำคัญนะคะที่เราไม่อยากให้คุณลืมก็คือ ความเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะคะของดาวอาทิตย์ เขาก็อาจจะเข้ามาสร้างความสะดุดติดขัดให้เกิดขึ้นได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นปัญหาร้ายแรงอะไรนะคะ แค่ให้คุณรับรู้ว่าทุกอย่างมันจะมีระดับลำดับขั้นตอนของมัน ยากบ้าง ง่ายบ้าง คุณย่อมทราบดีนะคะว่ากำลังพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร แต่ละคนนะคะคุณจะมีเรื่องราวในชีวิตที่ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนยากง่ายที่แตกต่างกัน แค่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ คุณก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมให้มากเป็นพิเศษ เช่นว่าถ้ากำลังยื่นเรื่องนะคะ ขออนุมัติเรื่องสำคัญสำคัญ ก็ตรงนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีค่ะ เพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานนะคะ บางสถานะ ก็อาจจะเข้ามาสร้างเหตุให้มีเรื่องยุ่งยากความขุ่นมัวได้บ้าง วิธีการรับมือของพวกคุณนะคะ อะไรที่มีความเสี่ยงนะคะ ที่ทำให้จะเกิดปัญหาได้ง่ายก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง ระวังในส่วนของตัวเองไว้ก่อนค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่า เมื่อคุณถูกห้อมล้อมสารพัดดาวก็เหมือนกับสารพัดเรื่อง ซึ่งแน่นอนนะคะว่าจะต้องเบากว่าช่วงหลังสงกรานต์ที่ผ่านมาแน่นอน เพราะว่าช่วงนี้มีดาวที่เป็นเกษตรหลายดวงนะคะ ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ แค่ว่านะคะคุณอาจจะต้องเลือกให้ค่าแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆให้ถูกต้อง อุปสรรคก็ส่วนอุปสรรคไปนะคะ เพราะว่าอานิสงส์ในด้านที่ดีก็มีรอคุณอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน เช่นว่าการที่คุณได้เห็นธาตุแท้ของสถานะใครบางคน ที่ทำให้คุณระวังตัวได้มากขึ้น มีเพื่อนมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ แวะเวียนไปมาหาสู่กัน มีเรื่องของการช่วยเหลือพึ่งพากัน แต่ทั้งนี้นะคะก็ต้องอยู่ในขอบเขตที่จะไม่ทำให้คุณเดือดร้อนในภายหลัง บางคนนะคะ กลับไปลื้อฟื้นวิชาความรู้ความสามารถเก่าๆในอดีตค่ะ อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องหยุดหรือว่ายกเลิกทำไป คุณสามารถนะคะเอากลับมาปัดฝุ่นมาต่อยอด ทำให้มันทันยุคทันสมัย กลับมาเป็นลาภผลได้ใหม่ในปัจจุบัน หรือว่านะคะเป็นสังคมคนรู้จักเก่าๆในอดีตนะคะ มาช่วยเกื้อหนุนหรือว่าชี้แนะอะไรบางอย่างให้กัน และสายงานนะคะที่เกี่ยวกับการขนส่ง การคมนาคม ผู้ประกาศข่าว สื่อโฆษณา นักเขียน ตัวแทนนายหน้า งานที่ต้องใช้คำพูดนะคะ จะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษ หรือว่าถ้าคุณมีเรื่องสำคัญที่ต้องติดตามวิ่งเต้น ก็เหมาะที่จะจัดการในช่วงนี้ค่ะ อีกทั้งนะคะ สายงานที่คุณจะต้องใช้ภาษาที่สอง ต้องติดต่อกับต่างประเทศ ถ้าคุณทำการค้าการขายนะคะ เราแนะนำว่าพยายามนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ให้อยู่ในแหล่งที่มีชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวไว้ มันจะมีการขับเคลื่อนที่ดีกว่าการค้าการขายทั่วไป อีกทั้งนะคะ การไปเข้ากลุ่มเข้าสังคมใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่คุ้นเคย เช่นว่าไปลงเรียนทักษะความรู้อะไรเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ คุณก็จะได้สังคมคนรู้จักใหม่ๆเพิ่มตามไปด้วย ดาวต่อไปนะคะ ที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือดาวพุธค่ะ ย้ายออกจากภพสหัชชะนะคะ เข้าภพพันธุวันที่ สิบ มิถุนายน นอกจากจะเป็นเกษตรแล้วนะคะ ก็ยังได้มาตรฐานเป็นองค์เกณฑ์ ถือว่ามีความแข็งแกร่งยกกำลังสองเลยนะคะ และในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นดาวที่สร้างความสับสนในการตีความมากพอสมควรค่ะ เพราะว่าเขาขยับย้ายราศีเร็วมากนะคะ ถ้าคุณสังเกตดีๆ ในแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ไม่ถึงเดือนค่ะ ดีก็ดีแค่ช่วงสั้นๆ เสียก็เสียแค่ช่วงสั้นๆ แล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ถึงแค่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนโดยประมาณ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้รับอานิสงส์ที่ดีกัน แล้วก็เป็นดาวที่มาจากสองภพเรือนนะคะ นอกจากภพพันธุแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งถ้ามองไปในอนาคตอันใกล้นะคะ ที่จะมีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์ย้ายตามเข้ามา เรื่องในบ้านนะคะ คนในครอบครัวก็จะเป็นลำดับต่อไปนะคะ ที่ดาวจะเข้ามากระตุ้น ให้เกิดในด้านทั้งที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับกันต่อไป แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงอานิสงส์ของความเป็นเกษตรเป็นหลักค่ะ อุปสรรคปัญหาก็อาจจะมีแทรกเข้ามาได้บ้างนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ มองเป็นว่านะคะ เป็นสิ่งที่คุณรับมือได้ไม่ยาก เป็นดาวตัวแทนของหลักทรัพย์นะคะ ความมั่นคง หุ้นส่วนชีวิตทุกสถานะ หัวหน้าเจ้านาย คู่ค้าคู่สัญญา หรือว่าคู่ครองคนรัก ซึ่งถ้าในพื้นดวงกำเนิดใครนะคะ ดาวพุธตกอยู่ในตำแหน่งที่ดี ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวาสนาในพื้นดวงกำเนิดที่ติดตัวคุณมา ต่อให้นะคะบางช่วงบางจังหวะของชีวิต คุณจะเจอเรื่องยากหรือว่าต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ก็จะสามารถนะคะกลับมาตั้งหลักตั้งตัวได้เสมอ และก็จะมีผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ที่ดี และในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าดาวตกอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ส่งเสริม ชีวิตนะคะการทำมาหาได้ก็จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเป็นหลัก เพราะว่าผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์หรือแม้แต่ครอบครัวก็อาจจะพึ่งพาได้บ้างไม่ได้บ้าง นี่คือพื้นฐานโดยกำเนิดนะคะ ซึ่งแต่ละคนคุณจะแตกต่างกัน ท่ามกลางนะคะ อุปสรรคต่างๆในชีวิต ช่วงนี้ก็น่าที่จะมีเรื่องให้ได้ชื่นอกชื่นใจกันได้บ้างนะคะ แต่ว่าเนื่องจากดาวเขาอยู่แค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นค่ะ เราก็เลยมองว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของไอเดียนะคะ การวางแผน การเตรียมความพร้อมสำหรับอะไรบางอย่าง บางคนสามารถที่จะต่อยอดกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ ทิศทางนะคะ มันย่อมเป็นไปในทางบวกนะคะ ต่างกันตรงที่ว่าของใครอยู่ที่ขั้นตอนไหน ซึ่งถือว่าเป็นช่วงการทำมาหาได้ที่ทำมากได้มากนะคะ เพราะว่าความเป็นเกษตรของดาวทั้งสามดวงนี้เขาย่อมส่งเสริมกัน หรือว่าอย่างน้อยนะคะ ก็ได้สะสางสิ่งที่ค้างค้างได้มากขึ้น คุณลองสังเกตตัวคุณเองตามไปด้วยนะคะว่า แต่ละช่วงมันจะไม่เหมือนกัน ต่อให้คุณจะขยันตลอดเวลาก็ตามค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ มันจะส่งผลดีบางอย่างเข้ามาให้คุณได้เห็น แค่ว่ามันจะเข้ามาในรูปแบบไหน จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องมีค่ะ อานิสงส์ในด้านที่ดีนะคะ อาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสหรือว่าเอื้อประโยชน์อะไรบางอย่างให้กัน ไม่ว่านะคะ คุณจะได้รับมอบหมายอะไรในช่วงเวลานี้ ขอให้ลงมือทำนะคะ ด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียดของชิ้นงาน ทำไปแบบยังไม่ต้องไปหวังผลค่ะ ทำด้วยมาตรฐานที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ให้เต็มที่ และเดี๋ยวผลลัพธ์ที่ดีมันจะตามมาเอง บางคนก็อาจจะได้นะคะ สืบทอดวิชาหรือว่ารับช่วงต่อกิจการของครอบครัว บางคนก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้ทำมากกว่าหนึ่งอาชีพ อีกทั้งนะคะ การได้สืบทอดตำแหน่งจากคนที่เกษียณอายุ หรือว่ามีเหตุให้เขาจะต้องออกจากงานแบบกระทันหัน ถ้าคุณทำการเกษตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากพืชผลของตัวคุณเอง สามารถนะคะที่จะใช้บ้านเป็นออฟฟิศเป็นสำนักงานได้ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงนะคะ ที่ใครถ้าทำงานที่บ้าน บ้านก็จะช่วยหาทรัพย์หารายได้ หรือว่านะคะ ถ้าใครที่มีที่ดินรกร้างว่างเปล่า ช่วงนี้ก็อาจจะเอานะคะ ทำให้เกิดประโยชน์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งขึ้นมาได้เหมือนกัน บางคนมีลาภผลจากทรัพย์สินมรดกของตัวเอง ซึ่งสามารถนะคะทำไปต่อได้หลายรูปแบบค่ะ ทำให้มันงอกเงยจากเดิม หรือว่าถ้าครอบครัวไหนนะคะ ที่มีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกพินัยกรรม ช่วงนี้ก็อาจจะมีความคืบหน้าเข้ามานะคะ ในด้านที่คุณได้ประโยชน์ หรือว่าอะไรที่มันเป็นสิทธิ์ที่คุณควรจะได้ คุณก็จะได้สิ่งนั้น ด้วยคุณภาพของดาวที่มีความแข็งแกร่งนะคะ อย่างที่บอกไป ถ้าคุณเลือกคบคนถูกนะคะ ถ้าเจอคนที่ดียิ่งส่งเสริมสนับสนุนผลักดันกัน การเจอคู่ค้าคู่สัญญาที่มีคุณภาพ หรือว่าถ้าเป็นลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าที่มีกำลังซื้อ เมื่อเรื่องของคนมีการขับเคลื่อนนะคะ การนัดหมายนะคะ จากที่มีความคลาดเคลื่อนก็จะมีความลงตัวมากขึ้น หรือว่าเป็นลักษณะของการแนะนำ เช่นว่านะคะ การได้ทำเลที่ตั้ง การค้าการขาย ได้ไปออกงาน ได้ไปออกบูธนะคะ ทำให้คุณต่อยอด มีลูกค้ามีกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ เป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่ถึงจะดีแค่ไหนนะคะ ก็ต้องอยู่ในสถานการณ์ของเศรษฐกิจโดยรวมของบ้านเมือง ว่าเหมาะสมกับการลงทุนมากน้อยแค่ไหน หรือว่าถ้าคุณอยู่ในสายงานออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องเร่งรีบผลิตผลงานออกมาค่ะ จะมีผู้สนใจมีผู้ติดตามมากขึ้น และทุกอย่างนะคะ ล้วนแล้วต้องมีสองด้านเสมอค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นคู่แข่งคู่กรณีนะคะ ก็จะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับคุณเช่นกัน ไม่ใช่ว่าจะเจอหมูนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณมีเรื่องที่ต้องงัดข้อกับใครคุณไม่เสียเปรียบหรอกค่ะ แต่ว่าจะต้องออกแรงเยอะหน่อยเหนื่อยหน่อยนะคะ เจอคู่ที่สูสีกัน คนที่มีคู่ครองคนรักหรือว่าคู่หุ้นส่วน ทั้งคุณแล้วก็เขานะคะ จะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองกัน มีพลังในการขับเคลื่อนด้วยกันทั้งคู่ มีความเป็นผู้นำกันนะคะ แต่ก็ต้องรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา ถ้าจัดการตรงนี้ได้เหมาะสมนะคะ มันจะเป็นผลดีกับพวกคุณ ใครที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ที่คุณจะได้รับลาภผลจากสิ่งที่พวกคุณทำกันมาก่อนหน้านี้ ทำกันมาก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้สายงานที่เกี่ยวกับบ้านกับรถแล้วก็ที่ดิน ต้องมีการปรับตัวกันยกใหญ่เลยค่ะ ถึงจะไปกันรอด ผ่านไปแล้วนะคะ สำหรับดาวที่เป็นเกษตรในสองตำแหน่ง ซึ่งดาวที่เป็นเกษตรในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันบ่อยๆค่ะ เวลาที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะเห็นภาพเห็นผลชัดเจน ต้องรู้สึกรับรู้ได้ แค่ว่ามันจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของพวกคุณแต่ละคนด้วย และโดยเฉพาะนะคะ ในภพเรือนนี้ก็มีดาวที่ให้อานิสงส์ที่ดีส่งเสริมดาวศุกร์ไม่น้อย สำหรับบางคนนะคะ ก็อาจจะเป็นจุดตั้งต้นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้คุณมีวิถีชีวิตบางแง่มุมต่างไปจากเดิม ซึ่งแน่นอนนะคะว่าทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นมันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ และก็ไม่ใช่ว่าดาวดวงไหนจะดลบันดาลให้ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเลือกที่จะกระทำแล้วก็ตัดสินใจ และอุปสรรคก็ย่อมที่จะต้องมีเข้ามาอยู่ได้บ้างนะคะ แต่ว่าในด้านที่ดาวเป็นเกษตรไม่มีอานุภาพใดเหนือมากไปกว่านี้ จริงอยู่นะคะว่าส่วนหนึ่งก็เหมือนชีวิตของเราจะถูกกำหนดมาจากบุญและกรรมที่ทำมาจากอดีต แต่อีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับปัจจุบันนี้ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วก็กำหนดทิศทางชีวิตของตัวคุณเอง เราขออวยพรให้นะคะว่าหลายๆอย่าง เปิดทางนะคะให้คุณเลือกถูกคิดถูก แล้วก็พบสิ่งที่เหมาะสมกับคุณอย่างแท้จริง และที่สำคัญนะคะ อย่าให้ความสำคัญกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆระหว่างทางค่ะ ถ้ามีความตั้งใจกับสิ่งใดแล้วนะคะ ก็ขอให้จดจ่อกับความตั้งใจแล้วก็เป้าหมายของคุณไว้ และดาวต่อไปที่เราจะพูดถึงนะคะ เพื่อเป็นการปิดท้ายสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือดาวอังคาร เป็นตัวแทนที่มาจากสองภพเรือนค่ะ ภพกระดุมพระที่เกี่ยวกับการเงิน รายได้ ผลตอบแทน เรื่องของผลประโยชน์ แล้วก็ภพสุภะนะคะ ที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ ความยุติธรรม ศาสนาความเชื่อความศรัทธา ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าจะเป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งนี้ไปจนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ประมาณ สี่สิบ วันค่ะ แล้วก็จะโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ดวงเดียวเลยนะคะ ไม่มีอิทธิพลของดาวดวงอื่นมาบดบังทิ้งท้ายอยู่ในตำแหน่งนี้ เป็นตำแหน่งของแม่ธาตุไฟ การให้ผลย่อมเห็นภาพเห็นผลชัดเจน ถือว่านะคะจะเป็น สี่สิบ วันของการเงินของคุณที่จะมีการขับเคลื่อนที่สุดที่ดีที่สุดของปีค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นผลมาจากสิ่งที่พวกคุณทุ่มเททำกันเอาไว้มาก่อนหน้านี้ และก็สิ่งที่คุณกำลังทำกันอยู่ในปัจจุบัน ทำอะไรได้ควรรีบทำตุนไว้ก่อนเลยนะคะ เรื่องของการเงินจะไปติดต่อประสานงานหรือว่าเจรจาต่อรอง คุณจะมีเครดิตที่ดีนะคะ มีความน่าเชื่อถือ หรือว่ามีผู้สนับสนุน มีคนร่วมลงทุน หรือว่าถ้าไปขออนุมัติการเงินช่วงนี้คุณก็จะได้รับการอนุมัติ หรือว่าถ้าคุณมีลูกหนี้ ช่วงนี้ลองไปติดตามถามไถ่ดูหน่อยก็ได้นะคะ ถ้าช่วงก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควร ตอนนี้ก็อาจจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีบางอย่างเข้ามา หรืออย่างน้อยนะคะ ค่าใช้จ่ายของคุณก็จะเริ่มเบาบางลงได้บ้าง ส่วนหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะมีลาภผลจากแดนไกล หรือว่านะคะ บางคนไปเติบโตเป็นที่รู้จักอยู่ในสายงานออนไลน์ แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน อีกทั้งนะคะ ลาภผลบางอย่างที่ทำไว้ในอดีต ก็อาจจะกลับมาให้อานิสงส์ความโชคดีบางอย่างได้ด้วย เช่นเงินประกันครบกำหนด หรือว่าบางคนนะคะ คุณได้รับมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบอะไรใหม่ๆ ทำให้คุณมีรายได้เพิ่มตาม หรือว่ามีงานพิเศษ มีงานเสริมเข้ามาให้ทำเป็นการชั่วคราว หรือว่าเป็นลาภผลจากทรัพย์สินมรดกของตัวคุณเองนะคะ ตรงนี้นะคะ มีความเชื่อมโยงกับดาวศุกร์ และความเชื่อมโยงที่เกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้า ผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ ดาวเข้ามาได้จังหวะนะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่าง และอะไรที่คุณมีความตั้งใจ มีความคาดหวัง แต่ทั้งนี้นะคะก็ต้องเป็นสิ่งที่มันไม่ได้เกินไปกว่าวาสนาในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณด้วย มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะ ที่บอกแบบนี้นะคะก็เพราะว่าบางคนคุณอาจจะยังไม่ได้เจอในสิ่งที่ถูกโฉลกกับพื้นดวงของตัวเอง ถ้าก่อนหน้านี้ไปพยายามผิดที่พยายามผิดเรื่อง มาถึงช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็ได้สำหรับบางคน ในบรรดาพวกคุณนะคะก็ย่อมที่จะต้องมีทั้งสองรูปแบบ คือเป็นการเปิดทางให้นะคะ ให้คุณได้ทำในสิ่งที่ทำอยู่แล้ว ให้มีความสะดวกราบรื่นมากขึ้น กับสองนะคะ เจอสิ่งที่มันใช่ที่มันเหมาะกับดวงของคุณ หรือว่าในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ บางแง่มุมควรที่จะต้องปรับเปลี่ยน จังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ เพราะว่าอานิสงส์ที่ดีของดาวมีหลายความหมาย อีกทั้งก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนบทบาทหน้าที่การทำงานบางอย่าง ได้ไปทำในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ทำมาก่อน ตรงนี้ก็เป็นผลมาจากดาวประจำตัวของคุณเอง อีกทั้งบางคนนะคะก็อาจจะมีแผนที่จะทำอะไรไปถึงช่วงปลายปีแล้วด้วยก็ได้ ในส่วนที่ดาวนะคะเป็นตัวแทนของภพสุภะ มันจะเป็นการนำพาตัวเองนะคะไปสู่สิ่งที่มีความเจริญรุ่งเรือง ทุกความคิดทุกการกระทำของคุณ มันจะน้อมนำไปในทางที่ทำให้ตัวเองดีกว่าที่ผ่านมา จะรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ทั้งนั้นค่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนทำได้เป็นรูปธรรมจับต้องได้ บางคนอาจจะเป็นแค่ความคิดหรือว่าแผนในหัวก็ได้เหมือนกัน ซึ่งมันล้วนแล้วแต่เป็นการนำพาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม อีกทั้งนะคะก็มีโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้หรือว่าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งก็อาจจะเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะคะ เพราะว่าดาวอยู่แค่ชั่วคราว และทุกๆการเรียนรู้ของคุณก็จะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดี ได้เรียนรู้กับคนที่เขารู้จริง และอะไรที่มันเป็นความกดดันที่เกี่ยวกับคนรอบข้างบางสถานะ โดยเฉพาะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ถือเหมือนกับว่านะคะ เป็นช่วงพักรบชั่วคราว ในส่วนที่จะได้รับการสนับสนุนนะคะ มันจะเด่นชัดขึ้นมาในจังหวะนี้ ซึ่งดาวที่เป็นอุปสรรคตัวจริงของพวกคุณนะคะ แล้วก็จะอยู่ตลอดทั้งปีนี้ นั่นก็คือพระราหูที่กุมลัคนา แล้วก็ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพวินาศ ถึงได้บอกนะคะว่ายังคงต้องระวังเรื่องของการคบคน โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องคุณไม่ควรประมาท ต่อให้ช่วงนี้นะคะ ดาวการเงินของคุณจะมีการขับเคลื่อนที่ดีก็ตาม ตัวอย่างในสังคมก็มีให้เห็นกันเยอะแยะไปนะคะ ว่าไอ้ที่ว่าเคยดี มันก็ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงกันไม่ได้ ฉะนั้นอย่าไว้ใจใครถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับสิ่งที่ถูกโฉลกกับดาวเสาร์นะคะ นั่นก็คือการใช้เรื่องของเทคโนโลยีค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ พยายามหาช่องทางไปมีตัวตนอยู่บนโลกออนไลน์จะส่งเสริมค่ะ และอีกหนึ่งความหมายนะคะที่เกี่ยวกับความยุติธรรม สำหรับคนที่มีเรื่องของการฟ้องร้องเป็นคดีความนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็ทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง คุณมีโอกาสที่จะชนะนะคะ ได้เงินชดเชยได้ในสิ่งที่คุณควรจะได้ หลักเกณฑ์ของความยุติธรรมนี้นะคะ คุณสามารถใช้ได้กับทุกเรื่อง ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องเงินเงินทองทองแต่เพียงอย่างเดียว เช่นว่านะคะ ถ้าเป็นสังคมการทำงาน ช่วงนี้ถ้าคุณวางตัวได้ดีได้เหมาะสมนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ ทำดีก็จะเริ่มมีคนมองเห็น มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสต่างๆตามมา หรือว่านะคะ ตัดสินใจพาตัวเองออกมาจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ส่งเสริม เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของตัวคุณเองนะคะ ไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบก็ได้เหมือนกัน ส่วนความหมายอื่นๆทั่วไปนะคะ เช่นว่าบางคนมีความสนใจที่เกี่ยวกับของเก่าของโบราณ หรือว่าศาสตร์ลี้ลับสายมู เข้าไปเกี่ยวข้องกับความเลื่อมใสศรัทธากับบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าเดินทางนะคะ ไปบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ ได้เครื่องรางของขลังเข้าบ้าน หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ สำหรับความเป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งที่ว่ามานี้ อานิสงส์ในด้านที่ดีนะคะ ย่อมมีกว่าเสียแน่นอน แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนย่อมแตกต่างกัน มาถึงตรงจุดนี้แล้วนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องเตือนกันมากนะคะ สำหรับลัคนาราศีมีน เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้หนักกว่านี้นะคะ คุณก็เพิ่งผ่านมากัน ล่าสุดนี้ก็คือช่วงหลังสงกรานต์ แต่สำหรับช่วงที่ดาวเป็นเกษตรนี้นะคะ ทำอะไรได้ควรรีบทำไปก่อนค่ะ ทำทุกอย่างไปตามจังหวะและก็โอกาสที่เข้ามา โดยที่ยังไม่ต้องไปหวังผลอะไรมาก ทำไปตามมาตรฐานที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นี่แหละค่ะ และเดี๋ยวสุดท้ายนะคะ คุณก็จะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อีกเช่นกัน แค่ว่านะคะจะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้ถูกต้อง ว่าควรเร่งรีบกับอะไร และก็ควรปล่อยวางกับเรื่องอะไร และก่อนที่เราจะจบกันนะคะ เราขอย้ำอีกครั้งว่า มีเหตุผลเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ที่คุณจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวต่างๆที่ว่ามานี้ นั่นก็คือถ้าทักษาจรของดาวดวงใดดวงหนึ่งนะคะที่ว่ามา มีเป็นมีทักษาจรเป็นกาลกินี คุณความดีบางอย่างที่ควรจะได้ก็อาจจะถูกลดทอนลงไปค่ะ และสุดท้ายนะคะที่เราจะเพิ่มเติมเป็นข้อคิดดีๆสำหรับคลิปนี้กัน ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ เราคงปฏิเสธกันไม่ได้ค่ะ ว่าทุกสังคมนะคะก็จะมีทั้งคนที่ดีและคนไม่ดีปะปนกันไป ทุกลัคนาราศีก็จะมีทั้งผู้ที่เป็นฝ่ายกระทำและถูกกระทำ ทุกอย่างของการตีความและข้อเสนอแนะของเรานะคะ มันจะใช้ได้กับสิ่งที่ทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ต่อให้การยึดมั่นความดีของพวกคุณจะไม่มีคนเห็นไม่มีคนรับรู้ก็ตาม แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะมันจะเป็นเกราะป้องกันตัวคุณเองค่ะ จะให้ผลช้าหรือเร็วอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าการที่เราไม่เบียดเบียนทั้งตัวเราเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ ก็เหมือนเป็นการรักษาศีลไปในตัว นั่นก็คือการไม่สร้างอริศัตรูหรือว่าเจ้ากรรมนายเวร ส่วนอะไรนะคะที่มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วในอดีต เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้ เราก็แค่ต้องทำใจยอมรับค่ะ ไปพร้อมๆกับทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ อะไรที่ทำดีอยู่แล้วก็ขอให้คุณรักษามาตรฐานที่ดีของตัวเองเอาไว้ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ